โอเคนะครับ มาต่อที่เรื่องที่4นะครับ เรื่องนี้จะเริ่มคำนวณเข้มข้นมากขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งอาจารย์จะขอละที่มา ของสูตรหรือการพิสูจน์สูตรออกไปนะครับ เพราะว่าเราเรียนไปแล้วในชั้นเรียนของเราเนาะ เรามาทำความเข้าใจสูตรโดยตรงเลย โอเค เรื่องความเข้มเสียงเนาะ ความเข้มเสียงมันคือ อัตราส่วนระหว่างอะไร กำลังของแหล่งกำเนิดเนาะต่อ1หน่วยพื้นที่ ซึ่งทรงกลมเนาะ พื้นที่ทรงกลมที่เป็นรูปโค้งๆแบบเนี้ย คิดภาพตามนะ มันจะเท่ากับเท่าไหร่ A คือพื้นที่นะนักเรียน 4 พาย r ยกกำลัง2โอเคนะ มันก็เลยได้ที่มาของสูตรนี้เนาะ ซึ่ง I ตัว I คือความเข้มเสียงเนาะ หน่วยวัตต์ต่อตารางเมตร นักเรียนจะชอบ จำสับสนหรือจำไม่ได้เนาะว่าหน่วยภาษาอังกฤษ ตัวย่อภาษาอังกฤษเขียนยังไง I เนาะ ความเข้มเสียงหน่วยจะเป็นตัว W หารด้วย M ยกกำลังสองเนาะ W คือวัตต์เนาะ M ยกกำลังสองคือตารางเมตร โอเคไหมอันนี้หน่วย P คือกำลังหน่วยเป็นวัตต์เนาะ ใครจำไม่ได้ก็จำว่ากำลังไม่สบายเนาะ กำลังเป็นวัตต์ โอเค ส่วน R คือระยะห่างจากจุดกำเนิดถึงผู้ฟังเนาะ โอเค หน่วยเมตรนะ แล้วทีนี้เรื่องที่เราต้องรู้เนาะ คือความเข้มสูงสุดกับต่ำสุดที่คนเราสามารถ ได้ยินเนาะ หรือรับฟังได้เนาะ ความเข้มสูงสุดคือดังมากๆ มันมีค่าเท่ากับ1วัตต์ต่อตารางเมตรนักเรียน ส่วนความเข้มต่ำสุดเนาะ ตรงนี้คือ I 0 อย่างนี้นะ เท่ากับ 10 ยกกำลังลบ12 วัตต์เนาะ ได้ใช้ทั้ง2ตัวเลยนะ พยายามจำไว้ นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างโจทย์เลยดีกว่านักเรียน ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ข้อ7บอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงส่งพลังงานด้วยอัตราเนาะ ส่งพลังงานด้วยอัตราให้เรารู้ไว้เลยว่ามันคือตัวอะไร ตัว P นักเรียนดูหน่วยเอา วัตต์เห็นไหม ผู้ฟังซึ่งอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิด10เมตร อันนี้คือ R เนาะ จะได้ยินเสียงความเข้มเท่าไหร่ เรารู้มี P มี R มาแล้ว มันคือสมการนี้แน่ๆเนาะ I เท่ากับอะไร P ส่วนด้วย4 พาย R ยกกำลังสองนะครับ ลองแทนค่าดูเนาะ I เท่ากับ P เนาะ P เป็น พายคูณ10ยกกำลังลบ8เนาะ R เนาะ ก็เป็นเท่าไหร่4พาย10เนาะ สีไม่ชัด เปลี่ยนสีดีกว่า 10เนาะ ยกกำลังสอง โอเคนะ ทีนี้ลองดูว่าการหารแบบนี้ พอเราแทนค่าเสร็จปุ๊บ เราต้องดูว่ามันอะไรที่มันตัดกันได้บ้างเนาะ อะไรที่มันเหมือนกัน อาจารย์เห็นแล้วว่าพายเหมือนกัน พายตัดพายได้เนาะ ทีนี้พอดูตัวตัดกันหมดแล้ว สิ่งที่เราต้องทำเป็นสิ่งต่อมาคือจัดการกับเลขยกกำลังทั้งข้างบนและข้างล่างเนาะ ก็1/4เราลอกมา เลขยกกำลังแบบนี้นะครับ ถ้าหารกันให้เอาเลขชี้กำลังเนาะ เลขชี้กำลังคือเลขที่อยู่ข้างบนเลข10อะใช่ไหมเนาะ ถ้าหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันเนาะ ส่วนถ้าบวกให้เอามา เฮ้ย ถ้าคูณให้เอามาบวกเนาะ ถ้าหารให้เอามาลบเนาะ ก็เป็นลบ8เนาะ ลบกับ2อย่างนี้ สรุปแล้ว i จะได้1/4คูณ10ยกกำลังลบ10เนาะ อย่าลืมหน่วยวัตต์ต่อตารางเมตร โอเค ตอบแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้าในช้อยไม่มีเศษส่วนก็ให้เราลองหาทศนิยมดู อย่างเช่น1/4ก็เป็น 0.25 เนาะ ลองหารดูนะครับ ไม่ยากเนาะ ดูตัวอย่างข้อต่อไปเลยดีกว่า ข้อ8 เขาบอกว่าชายคนหนึ่งอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงอันหนึ่งเป็นระยะทาง10เมตรเนาะ วัดความเข้มเสียงจากแหล่งกำเนิดได้10ยกกำลังลบ8วัตต์ต่อตารางเมตร อยากทราบว่าแหล่งกำเนิดเสียงนี้ให้กำลังออกมาเท่าไหร่ ถามหาชัดเจนมากคือตัว P เนาะ ให้เราลองคิดภาพเขามีลำโพง1อันเนาะ แล้วเขายืนอยู่ห่างจากลำโพงมาเป็นระยะทาง10เมตรเนาะ ทีนี้เขาถามว่า เขาวัดความเข้มเสียงเนาะ สมมติในมือเขาถือเครื่องวัดความเข้มเสียง ตัวเลขที่อ่านออกมาได้คือ10ยกกำลังลบ8วัตต์ต่อตารางเมตร เขาก็เลยถามว่าเขาอยากรู้ว่ากำลังของลำโพงอ่ะไม่รู้มันเป็นเท่าไหร่ ช่วยหาหน่อย โอเค ตั้งสมการเลยนักเรียน I เท่ากับ P ส่วนด้วย4 พาย r ยกกำลัง2เนาะ เขาอยากรู้ P ใช่ไหม อาจารย์จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งก็คือเราอย่าเพิ่งแทนค่านักเรียน ให้เราเอาก้อนกลมก้อนดำๆเนี่ย ย้ายไปคูณ i เลย จะได้เป็น p เท่ากับ i คูณ4 พาย r ยกกำลัง2จากนั้นเราค่อยแทนค่าเนาะ โอเค อาจารย์จะลบฝั่งนี้ออก ทีนี้ ก็เป็นหน้าที่เราที่ต้องแทนเนาะ I เขาให้มาเนาะ10ยกกำลังลบ8เนาะ คูณกับ4คูณพายเนาะ คูณ r กำลังสองคือ10ยกกำลังสองเนาะ p เท่ากับเอา4พายลอกมาครับ เห็นไหมคูณกันอยู่เอาเลขมาบวกกันก็คือ10ยกกำลังลบ8บวก2เนาะลบ8บวก2มันจะได้เท่าไหร่ คูณ10ยกกำลัง ลบ6เนาะอย่าลืมหน่วยกำลังไม่สบายกำลังเป็นวัตต์ จบ โอเคนะ ทีนี้ดูข้อ9โอเคข้อ9อาจารย์อยากให้เราลอง ทำดูเองเนาะ ข้อนี้จะค่อนข้างยากแต่ว่าอาจารย์อยากให้เราลองทำดูเอง เดี๋ยวอาจารย์จะส่งเฉลยข้อ9ลงไปในกลุ่มให้นะครับ มันจะยาวเกินไปเนาะโอเคเนาะ